สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้จะพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 เมื่อเครื่องบิน Boeing 737 max ลำใหม่ของสายการบิน Lion Air Indonesia ประสบอุบัติเหตุตกหลังจากการบินขึ้นจากสนามบินได้เพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้น แต่เพราะอะไรเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีอายุการใช้งานเพียงแค่ 2 เดือน ถึงมีปัญหาจนฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 189 คนได้ ไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ Boeing 737 เป็นเครื่องบินลำตัวแคบพิสัยกลางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในปี 2016 Boeing ได้พัฒนาเครื่อง 737 รุ่นใหม่ เพื่อนำมาต่อกรกับคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Airbus ที่เพิ่งพัฒนา A320neo เข้าสู่ตลาดการบินไปก่อนหน้านี้ เครื่อง 737 max ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่มีความประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เพื่อรองรับการเดินทางระยะสั้นที่มีความต้องการมากขึ้น ทางสายการบิน Lion Air ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของ Boeing ก็ได้มีการสั่งซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ เพื่อให้บริการเส้นทางบินในประเทศและต่างประเทศด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2018 Lion Air เที่ยวบิน 610 พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ 189 คน มีกำหนดการออกเดินทางจากกรุงจาการ์ตา มุ่งหน้าสู่เมืองปังกาวปีนังในอินโดนีเซีย โดยใช้เครื่องบิน Boeing 737 max ลำใหม่ให้บริการในวันนี้ ซึ่ง Lion Air เพิ่งได้รับมอบมาเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2018 และมีอายุการใช้งานเพียงแค่ 800 ชั่วโมงเท่านั้น โดยมีบาเวียสุเนจาทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน และนักบินฮาเวียโนทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเขาในวันนี้ ในเวลา 6:20 น.เที่ยวบิน 610 พร้อมที่จะออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง นักบินทำการเร่งเครื่องเต็มกำลัง ก่อนจะนำเครื่อง 737 บินขึ้นตามปกติ แต่หลังจากการบินขึ้นไปได้เพียงไม่นาน ก็เกิดปัญหาขึ้นโดยทันที การบังคับเครื่องบินของกัปตันเริ่มสั่น พร้อมกับสัญญาณเตือนที่ดังไปทั่วห้องนักบิน นักบินยังไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากบินไต่ระดับต่อไป หอบังคับการบินได้สั่งให้นักบินเลี้ยวไปตามแผนการบิน โดยที่ไม่รู้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเที่ยวบิน 610 แล้ว ก่อนที่นักบินจะได้รับคำเตือนจากระบบควบคุมการบินว่า ตัววัดความเร็วของเครื่องบินทั้งสองตัวอ่านค่าได้ไม่ตรงกัน ซึ่งสร้างความสงสัยให้กับนักบินเป็นอย่างมาก ผู้ช่วยนักบินได้ปรึกษากัปตันว่าจะบินกลับไปที่จาการ์ตาหรือไม่ แต่ในทันใดนั้นเองก็มีการแจ้งเตือนจากระบบควบคุมการบินว่า เซ็นเซอร์ตรวจวัดความสูงทั้งสองตัวของเครื่องบินอ่านค่าได้ไม่ตรงกันขึ้นมาอีกหนึ่งข้อความ ผู้ช่วยนักบินจึงได้ติดต่อไปที่หอบังคับการบิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบความสูงของพวกเขาจากเรดาร์ ซึ่งคำตอบที่ได้รับจากหอบังคับการบินมีความคลาดเคลื่อนจากจอแสดงผลในห้องนักบินเป็นอย่างมาก ข้อมูลจากเรดาร์ระบุว่า พวกเขาอยู่ที่ความสูง 900 ฟุต แต่เครื่องวัดความสูงในห้องนักบินของฝั่งกัปตันกลับอ่านค่าได้เพียงแค่ 600 ฟุตเท่านั้น นอกจากนี้นักบินยังไม่แน่ใจว่าค่าความเร็วที่อ่านได้จากเครื่องวัดถูกต้องหรือไม่ ถ้าเครื่องบินบินช้าเกินไป ก็อาจจะสูญเสียแรงยกและตกลงมาได้ นักบินได้แจ้งหอบังคับการบินว่าในตอนนี้พวกเขากำลังประสบปัญหาฉุกเฉินเกี่ยวกับเครื่องวัดประกอบการบิน ก็จะทำการเปิดคู่มือของเครื่องบินเพื่อแก้ไขปัญหานี้ แต่ดูเหมือนว่า ขั้นตอนการแก้ปัญหาในคู่มือไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้ ในขณะที่พวกเขากำลังบินอยู่ที่ระดับ 5,000 ฟุตเหนือพื้นดิน ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้น เมื่อกัปตันพบว่าเขาเริ่มมีปัญหาในการควบคุมการเชิดหัวของเครื่องบิน หอบังคับการบินสังเกตว่าเที่ยวบิน 610 กำลังลดระดับลง แทนที่จะเป็นการไต่ระดับขึ้นไปที่ 27,000 ฟุตตามแผนการบิน เจ้าหน้าที่จึงได้สอบถามไปยังนักบินและได้คำตอบว่า พวกเขากำลังมีปัญหาในการควบคุมเครื่องบิน และได้ทำการบินแบบแมนนวลอยู่ในขณะนี้ กัปตันพยายามแก้ไขสถานการณ์ไม่ให้เครื่องบินปักหัวลง หลังจากพยายามอยู่นาน กัปตันจึงให้ผู้ช่วยนักบินเข้ามาประคองเครื่องเอาไว้ และตัวเขาจะทำหน้าที่แก้ไขปัญหาแทน ในตอนนี้นักบินทั้งสองคนมีปัญหาให้แก้หลายอย่าง ทั้งเรื่องความเร็วและความสูงที่ไม่ตรงกัน รวมถึงยังมีปัญหาเรื่องการเชิดหัวเครื่องอีกด้วย เที่ยวบิน 610 ยังมีเพดานบินที่ไม่คงที่ และการควบคุมเครื่องบินก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้ชีวิตของผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนขึ้นอยู่กับการแก้ไขปัญหาของนักบิน กัปตันได้แจ้งหอบังคับการบินว่า ในตอนนี้พวกเขาไม่สามารถอ่านค่าความสูงที่แน่นอนได้ หอบังคับการบินรับทราบปัญหา และอนุญาตให้เที่ยวบิน 610 บินตามระดับความสูงที่ต้องการได้ และสั่งการให้เครื่องบินลำอื่นทำการหลีกเส้นทางให้กับเที่ยวบิน 610 แต่ในทันใดนั้นเอง เที่ยวบิน 610 กลับมีการลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง นักบินพยายามดึงเครื่องให้กลับมาเชิดหัวอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เที่ยวบิน 610 ตกลงในทะเลชวา หลังจากการบินขึ้นจากสนามบินได้เพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้น หลังจากการตกผ่านไปได้ 30 นาที หน่วยกู้ภัยก็ไปถึงที่จุดเกิดเหตุโดยทันที และไม่พบผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ข่าวการสูญหายของเที่ยวบิน 610 เริ่มแพร่กระจายไปทั่วประเทศอินโดนีเซีย ญาติของผู้โดยสารก็มารอติดตามข่าวที่สนามบินเป็นจำนวนมาก ในระหว่างนี้ทีมสืบสวนอุบัติเหตุของอินโดนีเซียได้เร่งเก็บชิ้นส่วนของเครื่องบินเพื่อนำมาตรวจสอบหาสาเหตุ พวกเขาต้องรู้ให้ได้ว่าหนึ่งในเครื่องบินที่ขายดีที่สุดในโลกรุ่นนี้ตกลงมาจากท้องฟ้าได้อย่างไร ทีมสืบสวนได้ขอข้อมูลบันทึกการบินจากศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ ทำให้พวกเขารู้ว่า เที่ยวบิน 610 ได้บินออกนอกเส้นทาง และระดับเพดานการบินก็ไม่มีความสม่ำเสมอ ดูเหมือนว่าเครื่องบินจะไม่สามารถรักษาระดับการบินเอาไว้ได้ก่อนเกิดอุบัติเหตุ นี่คือเบาะแสแรกที่ทีมสืบสวนต้องหาสาเหตุให้พบ ว่าเพราะอะไรเครื่องบินถึงบินขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศที่ได้พูดคุยกับนักบินเป็นคนสุดท้าย เพื่อต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนักบินบ้าง เจ้าหน้าที่แจ้งว่านักบินมีปัญหาเรื่องการควบคุมเครื่อง และยังมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องวัดประกอบการบินอีกด้วย จากข้อมูลที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินทำให้ทีมสืบสวนต้องตรวจสอบไปยังข้อมูลการบำรุงรักษาของเครื่องบินลำนี้ ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่อง 737 ตกลงหลังจากการบินขึ้นไปได้เพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้น จากการตรวจสอบทีมสืบสวนพบว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมปะทะเพิ่งถูกเปลี่ยนไปเพียง1วันก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะออกให้บริการ เครื่อง 737 จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมปะทะ2ตัวอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาบริเวณด้านหน้าของเครื่องบิน มันทำหน้าที่ตรวจวัดมุมเงยของเครื่องบินจากความเร็วและทิศทางของกระแสลมที่ปะทะกับจมูกของเครื่องบิน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการรักษาสมดุลของเครื่องบินไม่ให้มีมุมเงยมากเกินไป ซึ่งจะทำให้เครื่องบินสามารถพยุงตัวอยู่ได้ในอากาศ รายงานการซ่อมบำรุงระบุว่าตัวตรวจจับด้านซ้ายอ่านข้อมูลผิดพลาดก่อนหน้านี้เป็นเวลาหลายวัน และมันก็ถูกเปลี่ยนก่อนเกิดอุบัติเหตุได้เพียงแค่1วันเท่านั้น ทีมสืบสวนจึงได้สอบถามนักบินที่ทำการบินเครื่องบินลำเดียวกันในเที่ยวบินก่อนหน้า ว่าพบปัญหาอะไรเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ที่เพิ่งเปลี่ยนตัวนี้หรือไม่ นักบินเที่ยวบิน 043 ซึ่งทำการบินก่อนหน้าเที่ยวบิน 610 เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้แจ้งว่า หลังจากการบินขึ้นพวกเขาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเที่ยวบิน 610 ทั้งในเรื่องของตัววัดความเร็วและความสูงของเครื่องบินอ่านค่าผิดพลาด นักบินแจ้งว่าเครื่องวัดประกอบการบินของฝั่งกัปตันมีการอ่านค่าผิดพลาด แต่ทางฝั่งของผู้ช่วยนักบินอ่านค่าได้ตามปกติ ทำให้พวกเขาต้องใช้ข้อมูลเครื่องวัดของผู้ช่วยนักบินทำการบินต่อไป นอกจากนี้เขายังรายงานเพิ่มเติมอีกว่า เครื่องบินมีการดิ่งหัวลงอีกหลายครั้ง นักบินพยายามปรับแผนหางระดับเพื่อช่วยให้เครื่องบินเชิดหัวเครื่องขึ้น แต่ดูเหมือนว่าแผนหางระดับจะไม่ตอบสนองต่อคำสั่งการของนักบินหลายครั้ง ทำให้พวกเขาไม่สามารถเพิ่มระดับความสูงของเครื่องบินได้ จนกระทั่งนักบินได้สังเกตเห็นว่า trim wheel ซึ่งทำหน้าที่ปรับแผนหางระดับอัตโนมัติ มีการทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันอาจเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมชุดแผนหางระดับถึงมีการต่อต้านคำสั่งของนักบิน พวกเขาจึงทำการแก้ไขโดยปิดระบบการทรงตัวอัตโนมัติ และเปลี่ยนมาปรับแผนหางระดับแบบแมนนวลแทน ซึ่งมันช่วยแก้ไขปัญหาได้ ทำให้พวกเขาสามารถบินมาลงที่จาการ์ตาได้อย่างปลอดภัย หลังจากการลงจอดเรียบร้อย พวกเขาก็ได้รายงานปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายซ่อมบำรุงทราบ และได้ลงรายละเอียดในบันทึกการบินว่า พวกเขาพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการวัดความสูงและความเร็วที่ไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามีปัญหาที่แผนหางระดับด้วย รวมถึงวิธีการแก้ไขที่พวกเขาได้ทำระหว่างทำการบิน ก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ในรายงานการบินด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง ลูกเรือของเที่ยวบิน 610 ก็ได้ทำการเตรียมเครื่องเพื่อทำการบินตามตารางบิน โดยที่พวกเขาไม่รู้และไม่ได้รับการเตือนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในเที่ยวบินก่อนหน้า ทีมสืบสวนสงสัยว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบิน 043 จะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบิน 610 หรือไม่ กล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินอาจจะช่วยให้พวกเขาค้นหาคำตอบนี้ได้ ซึ่งพวกมันถูกค้นพบอยู่ใต้ทะเลลึก 115 ฟุต หลังจากการค้นหาไปได้ 3 วัน มันจะบันทึกข้อมูลการบินทุกอย่างของเที่ยวบินที่เกิดอุบัติเหตุ และ 18 เที่ยวบินก่อนหน้านี้เอาไว้ ข้อมูลในกล่องดำระบุว่า การแจ้งเตือนเกิดขึ้นทันที หลังจากเที่ยวบิน 610 บินขึ้นจากสนามบิน ซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับเที่ยวบิน 043 และน่าจะมาจากการอ่านค่าผิดพลาดของเซ็นเซอร์มุมปะทะของด้านซ้ายและด้านขวา ทีมสืบสวนสงสัยว่าเซ็นเซอร์มุมปะทะที่ถูกติดตั้งใหม่ ติดตั้งได้อย่างถูกต้องหรือไม่ จากการตรวจสอบพบว่าหลังจากการติดตั้งเซ็นเซอร์มุมปะทะตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบว่าเซ็นเซอร์อ่านค่าได้ถูกต้องหรือไม่ นอกจากนี้เซ็นเซอร์มุมปะทะของเครื่อง 737 max ยังเป็นตัวช่วยคำนวณความเร็วและความสูงของเครื่องบินอีกด้วย ซึ่งจากข้อมูลของกล่องดำพบว่าเซ็นเซอร์มุมปะทะด้านซ้ายและด้านขวาอ่านค่าได้ไม่เท่ากัน ทำให้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมความเร็วและความสูงของเครื่องบินจึงผิดปกติตลอดเวลา เซ็นเซอร์ทำงานบกพร่องที่ฝั่งของกัปตัน ซึ่งส่งผลให้เกิดความแตกต่างของมุมปะทะที่ต่างกันถึง 21 องศาอีกด้วย นอกจากนี้ข้อมูลจากกล่องดำยังแสดงให้เห็นอีกว่าการปรับแผนหางระดับของนักบินกับระบบอัตโนมัติมีการขัดแย้งกันตลอดเวลา ซึ่งเป็นความผิดปกติแบบเดียวกับเที่ยวบิน 043 ทำให้ทีมสืบสวนเชื่อว่าแผนหางระดับไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่น่าจะเป็นความผิดปกติของระบบอัตโนมัติที่ควบคุมแผนหางระดับอีกที ทีมสืบสวนจึงได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากโบอิ้งเข้ามาร่วมการสืบสวนในครั้งนี้ด้วย พวกเขาขอให้โบอิ้งช่วยอธิบายว่าทำไมเที่ยวบิน 043 และเที่ยวบิน 610 ถึงมีปัญหาในการควบคุมแผนหางระดับ ซึ่งเจ้าหน้าที่จากโบอิ้งระบุว่าน่าจะมาจากระบบ MCAS ซึ่งเป็นตัวช่วยควบคุมการทรงตัวที่ซ่อนอยู่ภายในเครื่องบิน การพัฒนาเครื่องบิน Boeing 737 max ถูกพัฒนามาจากเครื่อง Boeing 737 รุ่นเดิม แต่มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ปัญหาที่ตามมาคือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ไม่สามารถติดตั้งที่ตำแหน่งเดิมได้ พวกเขาจึงต้องขยับเครื่องยนต์มาทางด้านหน้าเพื่อให้เครื่องยนต์ไม่อยู่ติดพื้นมากเกินไป แต่ขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็ส่งผลต่อปัญหาในขณะทำการบินขึ้นด้วยเช่นกัน เครื่องบินอาจจะอยู่ในลักษณะการเชิดหัวมากเกินไปในขณะทำการบินขึ้น ทำให้มีมุมเงยมากเกินไปและไม่สัมพันธ์กับความเร็ว พวกเขาจึงติดตั้งระบบ MCAS เข้ามา มันจะทำหน้าที่ปรับแผนหางระดับเพื่อกดหัวเครื่องลงให้อยู่ในองศาปกติ เพื่อป้องกันการสูญเสียแรงยกของเครื่องบิน โบอิ้งระบุว่าระบบนี้จะทำงานเบื้องหลังระบบอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องมีการควบคุมโดยนักบิน พวกเขาจึงไม่ได้ระบุเอาไว้ในคู่มือของเครื่องบินด้วย ข้อมูลจากโบอิ้งยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าระบบ MCAS จะเริ่มทำงานเมื่อมี3ปัจจัยด้วยกัน คือเมื่อมีมุมปะทะมากเกินไป ระบบออโต้ไพลอตถูกปิดอยู่ และเมื่อนักบินทำการเก็บแฟลปเรียบร้อยแล้ว เมื่อทีมสืบสวนได้ตรวจสอบข้อมูลจากกล่องดำพวกเขาก็พบว่าเที่ยวบิน 043 และเที่ยวบิน 610 มีครบทั้ง 3 ปัจจัยที่จะทำให้ MCAS เริ่มทำงาน นอกจากนี้พวกเขายังพบอีกว่าระบบ MCAS เป็นระบบที่ไม่มีกลไกป้องกันความผิดพลาด มันถูกออกแบบมาเพื่อให้รับสัญญาณจากเซ็นเซอร์มุมปะทะเพียงตัวเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากเซ็นเซอร์มุมปะทะตัวใดตัวหนึ่งอ่านค่าผิดพลาดว่าเครื่องบินมีการเชิดหัวมากเกินไป ระบบ MCAS ก็จะทำหน้าที่ตามที่ได้รับโปรแกรมมา นั่นคือการกดหัวเครื่องลง ตามปกติแล้ว ระบบป้องกันส่วนใหญ่จะถูกออกแบบมาให้มีระบบสำรอง เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะนำไปสู่หายนะได้ ซึ่งระบบที่โบอิ้งออกแบบมายังไม่เพียงพอต่อความปลอดภัย แต่ทีมสืบสวนก็ยังต้องการทราบว่าทำไมนักบินทั้งสองเที่ยวบินมีปัญหาเหมือนกัน แต่ทำไมนักบินของเที่ยวบิน 610 ถึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เหมือนกับเที่ยวบิน 043 พวกเขาจึงได้ตรวจสอบเทปบันทึกการสนทนาในห้องนักบิน เพื่อต้องการทราบว่า ทำไมนักบินถึงไม่สามารถระบุปัญหาและแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องได้ จากการตรวจสอบพบว่าหลังจากทำการบินขึ้น กัปตันเริ่มสังเกตเห็นว่าเครื่องบินมีการกดหัวต่ำกว่าผิดปกติ ทำให้เขาพยายามดึงหัวเครื่องขึ้น แต่กัปตันไม่ได้สนใจกับปัญหานี้มากนัก ทีมสืบสวนเชื่อว่านักบินทั้งสองคนกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านค่าความเร็วและความสูงที่ผิดพลาดของเครื่องบิน จนไม่ได้สังเกตเห็นว่า trim wheel กำลังทำงานโดยอัตโนมัติและต้านการบังคับของกัปตันอยู่ ยิ่งกัปตันพยายามดึงเครื่องกลับมาเท่าไหร่ ระบบอัตโนมัติก็พยายามกดหัวเครื่องลงไปอีกครั้ง นักบินผู้ช่วยใช้เวลาเกือบ2 นาทีในการหาวิธีการแก้ไขปัญหาในคู่มือ แต่ก็ยังไม่พบวิธีการแก้ปัญหา กัปตันจึงสั่งให้ผู้ช่วยทำการควบคุมเครื่องบิน และตัวเขาก็พยายามหาวิธีการแก้ไขปัญหาในคู่มือแทน แต่ระบบ MCAS เป็นระบบทำงานเบื้องหลังของระบบอัตโนมัติ และนักบินไม่จำเป็นต้องควบคุมมัน ทำให้โบอิ้งไม่พูดถึงระบบนี้ในคู่มือของเครื่องบิน และทำให้นักบินไม่รู้ถึงการแก้ไขต่อสถานการณ์เช่นนี้ เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้ว ทีมสืบสวนจึงสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คือ เซ็นเซอร์มุมปะทะ1ใน2ตัวของเครื่องบินอ่านค่าผิดพลาด จึงทำให้มันส่งสัญญาณที่ผิดไปยังระบบ MCAS ซึ่งควบคุมการเชิดหัวของเครื่องบิน ทำให้ระบบควบคุมคิดว่าเครื่องบินมีการเชิดหัวเครื่องมากเกินไป มันจึงพยายามกดหัวเครื่องลงเพื่อให้เครื่องบินอยู่ในองศาปกติ ทั้งๆที่เครื่องบินอยู่ในมุมที่ปกติอยู่แล้ว เท่ากับว่าในตอนนี้ระบบ MCAS กำลังจะทำให้เครื่องบินดิ่งหัวลง นักบินในเที่ยวบิน 610 ไม่ได้ปิดระบบการทรงตัวอัตโนมัติ และพยายามแก้ไขปัญหาโดยการดึงคันบังคับไม่ให้หัวเครื่องบินตกลง แต่ระบบ MCAS ก็ยิ่งต่อต้านการควบคุมมากขึ้น จนสุดท้ายเครื่องบินก็ตกลงสู่ทะเล หลังจากการบินขึ้นได้เพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้น จากอุบัติเหตุในครั้งนี้ โบอิ้งได้ออกคู่มือการปฏิบัติงานใหม่สำหรับนักบินเครื่อง 737 max เกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อระบบ MCAS ทำงานผิดปกติ โดยมีการระบุเพิ่มเติมว่านักบินจะต้องปิดระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติและทำการบินด้วยตัวเองแทนเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น แต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปได้ 4 เดือน เครื่องบิน 737 max 8 ของสายการบินเอธิโอเปียนแอร์ไลน์ ก็ประสบอุบัติเหตุตกหลังจากการบินขึ้นจากสนามบินได้เพียงไม่นาน และสาเหตุการตกนั้นก็คาดว่ามาจากระบบ MCAS เช่นเดียวกับเที่ยวบิน 610 จนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสองเที่ยวบินรวม 364 คน ทำให้องค์การการบินพลเรือนทั่วโลก จึงตัดสินใจสั่งระงับการบินของเครื่อง 737 max ทั้งหมด และให้ Boeing ทำการแก้ไขปัญหาระบบ MCAS ใหม่ ก่อนจะได้รับอนุญาตให้กลับมาบินอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน ปี 2020 ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ